Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับเปิดมาตลาดภาพรวมวันนี้มาอัปเดตกันว่าตลาดเป็นยังไงกันบ้างเนาะก็ถือว่าแดงๆลงมานะมีบางตัวที่เริ่มติดเขียวขึ้นมาบ้างแต่ก็ไม่คิดว่านะครับจะเป็นการเขียวที่รุนแรงทำให้หลายๆคนเนี่ยพึงพอใจได้เนื่องจากว่าอยู่ในส่วนของตัวกลางเดือนอยู่เนาะเราน่าจะได้เห็นความครึกครื้นที่เป็นหลัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยช่วงค่อนๆจะปลายเดือนไปนะแต่ไม่เป็นไรครับจังหวะนี้อาจจะเป็นจังหวะที่เก็บแล้วไปขายตอนปลายเดือนก็ได้นะก็ถือว่ากำไร สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ยังดีกว่านะครับถือไว้นะครับถ้าเกิดสำหรับใบบางคนเนี่ยที่ไม่ชอบอะไรที่มันแบบว่าเห็นพอร์ตของตัวเองมันลดลงในระยะยาวเนาะบางคนเขาก็ถนัดที่จะถือระยะสั้นแล้วก็ขายออกซื้อเข้าขายออกอะไรแบบนี้ไปนะก็ถือว่าแล้วแต่นะครับกลยุทธ์ของแต่ละคนเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งสัญญาณของการเขียวนะครับเพราะว่าตอนนี้หุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin ก็เริ่มบวกขึ้นมาแล้วประมาณสัก สองจุดแปด แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับก็จะมีหลายๆเจ้านะคือตอนนี้บวกขึ้นมาทุกเจ้าหมายความว่าไงนะครับหมายความว่าการบวกนี้อาจจะมีการบวกเพียงแค่หลักห้าจนถึงหลัก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอาจที่จะไม่ได้ไปถึงหลัก สิบห้า หรือว่า ยี่สิบ อัพอะไรพวกนี้เนาะปกติแล้วเนี่ยถ้ามันไปประมาณสักสามเนี่ยโอ้โหเราจะได้จะเห็น สิบห้า หรือว่า ยี่สิบ อัพของเหรียญต่างๆที่มันจะบวกขึ้นไปหลังจากนี้นะครับแต่ถือว่าโอเคแค่หลัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าเยี่ยมยอดแล้วนะทีนี้นะครับเราก็มาดูข่าวที่มันเป็นข่าวดีเนาะอาจจะเป็นข่าวดีก็ได้นะครับ เพราะว่าสมาชิกวุฒิสภานะคุณ Cynthia ลัมมิสนะครับกล่าวว่าเธอเนี่ยสนับสนุนให้ผู้คนเนี่ยซื้อแล้วก็ถือแล้วก็เก็บ Bitcoin ไว้เนาะยามเกษียณนะโอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะใหม่นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาบอกว่าซื้อหุ้นเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็ซื้อทองคำเก็บเอาไว้นะครับแต่ว่าพวกนี้มันจะต้องดูแบบดีๆเลยไม่ต่างอะไรจากคริปโตนะครับเนื่องจากว่ามันมีความผันผวนเนาะอย่างเช่นนะครับเราจะได้เห็นข่าวหุ้นบางหุ้นนะของฝั่งไทยเนาะที่แบบราคาร่วงลงมาจนถึงขั้นว่าหน่วยงานนะครับที่ดูแลเนี่ยต้องให้บริษัทออกมาชี้แจงเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้นะก็ในฝั่งของคนไทยอาจจะไม่นิยมซื้อหุ้นของไทยเนาะเนื่องจากว่าเรารู้เลยครับว่าในหุ้นของไทยเนี่ยมันส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าเจอหุ้นที่แบบขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยนานๆทีจะมีการปันผลแล้วว่าปีไหนที่มีความปันผลสูงๆเนี่ยอาจจะมีการปั่นหุ้นอะไรได้เนาะส่วนใหญ่แล้วเขาก็น่าที่จะกระโดดไปเล่นหุ้นของฝั่งฮ่องกงหรือไม่ก็อเมริกาแทนอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเลือกสรรลงทุนกันให้ดีเหมาะกับตัวเองนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับเราจะได้เห็นว่าคุณ David เนี่ยเขาเนี่ยบอกว่าจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคริปโตที่มันใหญ่ๆเนาะประกาศในเร็วๆนี้นะแล้วก็ล่าสุดเลยเนี่ยก็ได้มีการออกมาอีกครับว่าตอนนี้คุณ David นะครับถือว่าเป็นจักรพรรดิของคริปโตในยุคของทรัมป์เลยนะเพราะว่าเขาบอกว่าจะมีการประกาศเกี่ยวกับตัว Bitcoin แล้วก็ Altcoin นะครับสำรองเชิงกลยุทธ์นะที่มันประกอบไปด้วย Ethereum xrp sol เอ ดี เอ แล้วก็สัน สินทรัพย์ดิจิตอลอื่นๆเนาะที่มันอาจจะเป็นเรื่องที่มันใหญ่โตมโหฬารอาจจะไม่ได้มีแค่ Bitcoin เท่านั้นนะครับเราต้องมาดูครับว่าจะมีเหรียญไหนบ้างถ้าเกิดว่าโอ้โหมีเหรียญนั้นโผล่ขึ้นมาเนี่ยน่าที่จะมีการบวกขึ้นมาหลัก สามสิบ up ได้เลยนะบางตัวอาจจะเป็นร้อยเลยก็ได้นะครับแต่ตัวที่ Market Cap เล็กๆเนาะก็ต้องบอกเลยครับว่าถ้าเกิดว่าจะเข้าไปเก็บเนี่ยก็ต้องเก็บก่อนนะครับหรือว่าคาดการณ์ก่อนว่าจะมีเหรียญไหนบ้างก่อนที่เขาจะประกาศเพราะว่าทันทีที่เขาประกาศเนี่ยก็น่าที่จะมีการพุ่งขึ้นไปเนาะมันก็จะยากแล้วก็เสียกำไรในส่วนนั้นไปนะครับแล้วเรามาดูกันครับว่าตอนนี้ประชากรในโลกเนี่ยมีเท่าไหร่แล้วล่าสุดจากที่เราอัปเดตมาก็นู่นแล้วครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะแล้วก็ตอนนี้ครับก็ได้มีการสำรวจออกมาแล้วครับว่าตอนนี้ประชากรโลกเนี่ยมีน้อยกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มีการลงทุนในสกุลเงินดิจิตอลโอเคหมายความว่าเราอาจที่ยังนะมีโอกาสในการที่จะให้ Market Cap หรือว่าคนใหม่ๆเนี่ยเข้ามาได้เยอะอยู่นะโอ้โห เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่ถึงหลักสิบเลยนะถ้ามันไปหลักสิบได้นะประมาณสักสิบหรือแม้แต่กระทั่งนะครับ สามสิบ สี่สิบ เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่คือแบบ global อ่ะคือเหมือนกับทองคำเนี่ยราคา Bitcoin น่าที่จะไปได้ไกลมากกว่านี้นะครับอ่ะนั่นก็คือเรื่องของอนาคตเนาะเราอาจที่จะมองย้อนกลับไปเหมือนกับที่เรามองทองคำหรือว่าหุ้นก็ได้นะครับอย่างเช่นมีคนบอกว่ารู้อย่างนี้นะครับน่าจะซื้อ Apple น่าจะซื้อในส่วนของตัว Facebook น่าจะซื้อในส่วนของตัว Google ไว้ตั้งแต่ตอนที่มันเนี่ยรู้แล้วก็ได้ยินข่าวใหม่ๆเนาะหรือบางคนบอกโอ้โหถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยน่าจะซื้อทองคำเก็บไว้เนาะโอเคเหมือนกันครับบางคนอาจจะมองโอ้โหถ้าเกิดว่าซื้อ Bitcoin เก็บไว้นะในโอ้โหก่อนย้อนกลับไปประมาณสักห้าปีสิบปีเนาะโอ้เราน่าจะรวยแล้วอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เนาะก็อย่าให้โอกาสตรงนั้นเนี่ยมันหลุดลอยไปนะครับศึกษาให้ดีนะครับลงทุนในสิ่งที่เราเสียดายทองคำก็มีโอกาสที่จะกระโดดขึ้นไปได้ยาวๆเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าโลกนี้ก็ขับเคลื่อนไปไม่ใช่แค่สินทรัพย์สินทรัพย์เดียวเนาะก็มีหลายตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวอาร์เจนตินาตอนนี้ก็กำลังเกิดเรื่องที่มันโอ้โหต้องบอกเลยครับว่ายับจริงๆนะตอนนี้ฝ่ายค้านของอาร์เจนตินานะก็ได้มีการขู่นะถอดถอนประธานาธิบดีนะออกจากนะครับ ตำแหน่งของเขานะครับก็คือคุณจาเวียมิลีนะครับเอ๊ะมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะครับเราต้องไปดูข่าวนี้กันเพื่อนๆก็คงที่สามารถสังเกตเห็นหน้าตาของเขาแล้วก็กราฟที่มันออกมาเป็นแบบนี้นะครับอืมนั่นก็คือว่านะครับเหรียญมีมนะที่ชื่อว่า L I B R A นะครับถูก rug pull เนาะโดยรัฐบาลของอาร์เจนตินานะเพราะว่า Market Cap ของมันเนี่ยก็หายไปมากกว่า สี่จุดสี่ พันล้านดอลลาร์โอ้โหต้องบอกเลยครับว่าโดนัลด์ทรัมป์ทำนะครับซีซีทำนะครับไม่ใช่ว่าคนอื่นเนี่ยจะทำแล้วมันจะรุ่งนะครับแล้วก็ไม่อย่าไว้ใจใครเด็ดขาดนะต่อให้เป็นระดับประธานาธิบดีเนาะเนื่องจากว่านะเขาก็คงที่จะไม่อยากให้เรารวยไปกับเขาหรอกถูกไหมครับอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นระวังนะครับสำหรับเหรียญมีมเนาะก็นะครับเหรียญมีมตัวนี้สำหรับเจ้าตัว L I B R A นะครับก็ได้มีการ rug pull เนาะแล้วก็ได้มีการนะครับเรียกร้องนะครับการสนับสนุนประธานาธิบดีของอาร์เจนตินาเนาะเนื่องจากว่ามูลค่าของมันหายไปกว่า สี่จุดสี่ พันล้านภายในไม่กี่ชั่วโมงนะอันนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่ามันน่าจะมีการ rug pull แล้วหรือเปล่านะสำหรับเจ้าเหรียญตัวนี้ก็นั่นแหละครับมันก็มีเป็นเรื่องปกติเนาะต่อให้นะครับเหรียญมันมีเหมือนว่าทรงมันดีขนาดไหนนะครับเราวิเคราะห์ได้ดีขนาดไหนบางครั้งบางทีเนี่ย มันก็อาจที่จะโดน rug pull ได้ เนื่องจากว่าเราต้องไปดูในส่วนของตัวกระเป๋าด้วยนะว่าใครถือเยอะที่สุด ถ้าเกิดว่า dev หรือว่าคนที่สร้างเหรียญเนี่ยถือมากๆนะครับ อันนั้นคือต้องระวังเลยว่าทันทีที่ปั๊มขึ้นไปนะประมาณนึงเนี่ยจะมีการเทโดยเฉพาะในส่วนของตัว Solana เนาะเราจะได้เห็นกรณีแบบนี้มาแบบบ่อยมากๆนะครับ แล้วก็หนึ่งความคึกคักตอนนี้ก็มาจากตัวพี่ตีซีซีแล้วก็ บี เอ็น บี Chain เนาะเนื่องจากว่าตอนนี้ บี เอ็น บี Chain เนี่ยมันมีความร้อนแรงเกิดขึ้นมานะครับค่าธรรมเนียมเนี่ยพุ่งไป สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะท่ามกลางกระแสของเหรียญมีมที่เกิดขึ้นเนาะโอ้โห ตอนการหน้านี้นะครับก็จะมีเหรียญมีมของสุนัขนะของพี่ตีซีซีเนาะแล้วก็นะครับยังมีโครงการต่างๆอีกนะที่พี่ตีซีซีบอกว่าในส่วนของตัวจะมีการสนับสนุนเหรียญมีมเนาะจากในส่วนของตัว Binance ครับจะมีการเข้าไปแล้วก็อัดฉีดเงินให้นะสำหรับเหรียญมีมที่มันมีความยอดเยี่ยมแล้วก็โดดเด่นแล้วก็ชุมชนที่แข็งแกร่งเนาะก็จะมีการอัดฉีดสภาพคล่องหรือว่าเหมือนกับว่าไปปั๊มตลาดให้นั่นเอง แต่ว่าจะไม่มีการถอนเหรียญออกมาเลยเหมือนกับว่าเป็นนะครับอีกคนหนึ่งที่คอยสนับสนุนก็นะครับใครที่จะสามารถที่จะเข้าไปสร้างเหรียญมีม แล้วก็สามารถที่จะทำกำไรหรือว่ามีความนิยมนั่นก็คืออันดับหนึ่งนั่นแหละนะครับก็มีรางวัลที่แตกต่างกันไป ก็จะมีการส่งเสริมกันเนาะก็จะมีการเอ่ออัดฉีดสภาพคล่องเข้าไปเนาะมูลค่าตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านนะครับอันนี้ประมาณนี้นะก็เลยส่งผลให้นะครับตอนนี้ บี เอ็น บี Chain นะก็ความรู้สึกคล้ายๆกับตอนที่ Solana เนี่ยมีเจ้าตัวบ้องนะครับมีเจ้าตัววิปป๊อปแคทหมูเด้งอะไรพวกนี้นะที่แบบมันดังๆมาเนาะตอนนี้ก็น่าที่จะต้องนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเติบโต chain อยากขยายหรือว่าเงินเข้ามาเยอะเนี่ยก็ต้องอาศัยพวกเหรียญมีมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคนเนี่ยนิยมเนาะมาเร็วรวยเร็วนะครับแต่ก็ต้องดูให้ดีๆนะทีนี้นะครับเราก็มาดู Bybit เนาะตอนนี้ Bybit เนี่ยก็ออกมาเปิดเผยปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ Altcoin Season เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดตลาดปัจจุบันของคริปโตเนี่ยก็ต้องเจอกับปัญหาในส่วนตัว Altcoin Season ที่มันเนี่ยล่าช้ามากกว่าปกติเนาะคือไม่ใช่แค่เราที่รู้สึกนะครับนักวิเคราะห์เองหรือว่าในส่วนตัวกระดานเทรดต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันช้านะคือมันจริงๆแล้วมันควรจะมาได้แล้วนะครับแม้แต่กระทั่ง Bybit เนี่ยเขาคาดการณ์เอาไว้ว่านะครับตลาดคริปโตเนี่ยอาจที่จะมานะแต่ว่ามาช้านะเพราะว่านะครับอันเนี้ยจากงานวิจัยที่มีการเผยแพร่ร่วมกับบริษัทวิจัยด้านตัว Blockscout นะครับตอนนี้เขาเปิดเผยรายละเอียดมาว่าปัจจัยที่อาจจะทำให้ Altcoin Season เนี่ยมันเกิดขึ้นแต่ว่ามันล่าช้า มันเนี่ยจะมาอีกในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะตามรายงานเขาบอกว่าตัวเร่งนะที่จะทำให้เกิด Altcoin Season นะมันก็ได้แก่การที่นะครับตัว Altcoin เนี่ยมีส่วนร่วมนะต่างๆเกี่ยวกับในส่วนตัวสถาบันเนาะไม่ว่าจะเป็น Altcoin ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Ethereum เนาะไม่ว่าจะเป็นตัว Solana อะไรพวกนี้นะที่มันเป็น Altcoin นั่นแหละนะครับที่จะทำราคาเหนือกว่า Bitcoin ก็คือในส่วนตัว Bitcoin เดี๋ยวนี้เนี่ยมันลดลงถ้าเกิดว่ามันทำราคาเหนือกว่าได้ มันก็สามารถที่จะทำให้เกิด Altcoin Season ได้นะเรื่องนี้เราก็เจอเจออยู่บ่อยๆนะครับรวมถึงแม้กระทั่งอ่า สภาพคล่องหรือว่าความเขียวขจีหรือว่าความที่คนพูดถึงเหรียญมีมเยอะๆอะไรแบบนี้นะแล้วก็จะมีในส่วนตัว altcoin season ที่มันล่าช้าออกไปนะเนื่องจากว่าแน่นอนครับอันนี้เรารู้อยู่ครับว่ามันมีเหรียญที่มันค่อนข้างจะเยอะเนาะเม็ดเงินก็กระจายออกไปเงินมันก็น้อยด้วยนะแล้วก็ในช่วงที่ตลาดมันผ่านมาทำให้ตัวเอาคอยเนี่ยมันคือมันทำไม่ไม่ดีเท่ากับ Bitcoin เนื่องจากว่าคนเนี่ยไป FOMO กับ Bitcoin เพราะว่า Bitcoin เนี่ยมันสามารถที่จะทำผลกำไรถึงแม้ว่าจะไม่ได้ฉูดฉาดนะแต่มันค่อยๆขึ้นเนาะตั้งแต่ที่มี อี ที เอฟ มาถูกไหมครับคนยังไม่ได้กระโดดมาเอาคอยสักเท่าไหร่นะ แล้วก็เม็ดเงินเนี่ยมันยังกระจุกตัวอยู่ในส่วนของตัว Bitcoin อยู่นะตามที่เขาได้กล่าวไว้นะก็คือว่าเม็ดเงินมันน้อยนะแต่ว่าเหรียญเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโหเราเจอเหรียญไปประมาณสัก เอาเฉพาะแค่เดือนเดือนที่ผ่านมานะครับจากผลสำรวจนี่มีไปแล้วประมาณสัก เก้าแสนนะโทเค็นเอออันนี้คือนับทุกตัวเลยนะที่แบบมันโผล่มาแบบปุ๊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 บแต่ว่าบางตัวอาจที่จะเข้ากระดานบางตัวอาจที่จะไม่ได้เข้านะครับอันนี้ต้องแยกออกจากกันนิดนึงเราเลยจะได้เห็นนะครับในส่วนของตัวเงินเนี่ยที่มันเจือจางออกไปจากเหรียญอื่นอีกเนาะแล้วก็ในส่วนตัว Bitcoin Dominance นะครับก็ได้ลดลงประมาณสัก สองร้อยสามสิบ วันหลังจากมีการ halving เนาะแต่ว่าตอนนี้นะทอมันมีการ halving มันก็มีการกระตุกขึ้นมาเนาะเนื่องจากว่ามีในส่วนตัวสงครามด้วยแล้วก็มีข่าวที่จะมีส่วนตัว Bitcoin Reserve ด้วยคนก็เลยแบบเอ้ยต้องเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมี Bitcoin Reserve มาเนี่ยจะไม่ทันก็เลยจะมีการสวิงขึ้นของตัว Bitcoin Dominance นะจากที่มันจะร่วงลงมาแล้วนะดีขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันก็กำลังกลับลงมาเหมือนเดิมนะรอให้มันลดลงมาก็จะเกิด altcoin season ได้นะถ้าเกิดว่ามีคนมีการเปลี่ยนโอนถ่ายถ่ายเทเม็ดเงินมายังตลาดอื่นๆเนาะนอกจาก Bitcoin นะครับ เอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ